มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชัดแล้วเงินพิเศษ 3,500 โอนเข้าบัญชี 21 กันยายน 63 แพทย์หญิงพรรณประภายงตระกูล โฆษกกระทรวงสาธารณสุข เปิดเผยว่ากระทรวงสาธารณสุขนั้นได้หารือกับกรมบัญชีกลาง กรณีค่าตอบแทนอสม.แล้วนะคะ โดยเบิกจ่ายค่าอสม.จำนวน 7 เดือนตั้งแต่มีนาคมจนถึงกันยายน 2563 นะคะ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 3,500 บาท และจะส่งเข้าบัญชีของอสม.ในวันที่ 21 กันยายนนี้ หากว่าสถานการณ์เกิดขึ้นอีกรัฐบาลจะดูแลต่อเนื่องค่ะ ทางนี้นะคะเป็นไปตามมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ 13 สิงหาคม 2563 ที่ผ่านมา เนื่องจากรัฐบาลเห็นความสำคัญของอสม.ในการดำเนินการต้านภัยโควิด -19 ที่เป็นด่านหน้าออกเคาะประตูบ้านเฝ้าระวังดูแลสอดส่องป้องกันโควิดในชุมชน จึงอนุมัติค่าตอบแทนดังกล่าวในที่ประชุม ผู้บริหารระดับสูงกระทรวงสาธารณสุข นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้มอบของที่ระลึกแก่นายแพทย์สุขุม กาญจนพิมาย ปลัดกระทรวงสาธารณสุข และผู้บริหารที่เกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายน 2563 ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ ได้มอบนโยบายเรื่องของการบรรจุข้าราชการใหม่จำนวน 45,684 อัตรา จะต้องบรรจุเสร็จสิ้นภายในเดือนกันยายนนี้ด้วยความเป็นธรรมโปร่งใส ตรวจสอบได้ จากที่มีข่าวอ้างว่า ช่วยบรรจุเป็นข้าราชการรุ่นโควิดได้ ขอย้ำว่าไม่เป็นความจริงนะคะ อย่าหลงเชื่อ หากพบให้ดำเนินการถึงที่สุด ไม่มีการละเว้นโทษค่ะ นายอนุทินยังได้มอบนโยบายการดำเนินงานในปีงบประมาณปี 2564 เรื่องสำคัญก็คือการดำเนินการให้ประเทศไทยเป็นประเทศแรกๆของโลก ได้รับวัคซีนที่ต่างประเทศผลิตได้ และพัฒนาวัคซีนภายในประเทศนะคะ การขับเคลื่อนระบบบริการปฐมภูมิให้คนไทยมีหมอประจำตัว 3 คนก็คือ หมอประจำบ้าน หมอสาธารณสุข และครอบครัวค่ะ เพื่อลดความแออัดในโรงพยาบาล และสร้างเสริมระบบสุขภาพของคนไทย การสร้างระบบธรรมาภิบาลในกระทรวงสาธารณสุขโดยเฉพาะการใช้จ่ายงบประมาณให้มีความคุ้มค่า หากมีการทุจริตนะคะจะดำเนินการอย่างถึงที่สุด เช่นเดียวกับกรณีคลินิกชุมชนอบอุ่นค่ะ ยินดีกับอสม.ทุกท่านด้วยนะคะ 21 กันยายน 63 นี้รอรับเงินได้เลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ